วันนี้ป้าจะเอาชัวเอมนะคะ ลงกระถางอ่ะ กระถางก็เช่นเคยแหละค่ะ ไปขุดมา ตูดแตก ป้าก็ไปซื้อตะกร้า มาใส่รองก้นกระถางก่อนค่ะ แล้วดินที่ผสมไว้ ไม่บอกแล้วนะคะว่าป้าใส่อะไรลงไปบ้าง แต่วันนี้มีแปลกกว่าทุกวันอีกนิดนึงค่ะ ก็คือ ใยมะพร้าวละเอียดละเอียดล้างน้ำแล้วค่ะ ทีนี้ป้ามาสังเกตดูนะคะว่า ไอ้เจ้าต้นกุหลาบเนี่ยชัวเอมเนี่ย ทำไม รากหมายถึงกิ่งตอเขาอะค่ะ สีดำอะ ดำกว่าที่เคยซื้อมาทุกครั้งเลยอะนะคะ แต่ป้าก็ไม่คิดอะไรเยอะหรอก ก็ของแบบนี้มันก็ต้องมีลุ้นนะคะ ป้าก็พยายามที่จะเอาเขาลงกระถางให้ได้เลยอะนะคะ 2 วันที่ซื้อเข้ามาเนี่ยมีฝนตก ป้าก็วางเขาไว้กลางแจ้งอะ ไม่ทราบว่าเขาไม่ถูกอัธยาศัยอะไรหรือไม่นะ เนี่ยค่ะดูนะ ป้ามีความรู้สึกว่าเขา มีสีดำอะค่ะ หรืออันอื่นป้าไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้นะ ก็พยายามที่จะดึงดันเขาออกจากถุงขาวให้ได้เลยอะ แล้วก็จะพยายามสังเกตว่า มีดินเหนียวที่ใครๆบอกว่าเขาปั้น หุ้มเจ้ากิ่งตอไว้อะ ป้าก็เห็นดินเหนียวอยู่ก้อนหนึ่งนะ ก็พยายามดึงออก แต่ไม่มีรากติดมานะคะ เนี่ยค่ะ ดึงดัน จนสำเร็จอะ เพราะขี้เกียจไปเอากรรไกรมานะคะ ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ขำอะ รู้สึกว่าได้ลุ้นแต่เช้าเลยนะคะ ฉีกแล้วค่ะ ฉีก เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไปอะ แต่ป้าก็ใจเย็นนะ ใจเย็นที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาทั้งปวงอะค่ะ ฉีกได้แล้วค่ะ เดี๋ยวดูนะ ป้าก็จะมีวิธีของป้าเนี่ย เอาไอ้เจ้าต้นกุหลาบเนี่ยลงกระถางให้จงได้เลยอะ เขาก็ดีนะ ไม่หน่วงเหนียวอะค่ะ ยอมโอนอ่อนผ่อนตาม ป้าทำอะไรเขาก็ยอมหมดอะ ป้าก็มีแรงอันน้อยนิดอะ ฉีก ถุงก็ยังไม่ค่อยจะ ขาดเลยค่ะ ค่ะ ค่อยๆปริ้น ดูนะ การแก้ไขสถานการณ์ เหมือนวิชาลูกเสือเลยอะ ค่ะเนี่ยค่ะพยายามจะค้นว่า มีไหมไอ้เจ้าดินเหนียวที่ใครๆบอกว่าถ้าไม่เอาออกเขาจะไม่สามารถหาอาหารได้สะดวกอ่ะ แต่ป้าก็ไม่เจอนะมีอยู่ก้อนเดียวเล็กๆอ่ะ หรือแต่ละ สวนที่ทำต้นไม้ขายอ่ะก็มีวิธีการที่ ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ป้าใช้มือสดๆเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ พยายามจะ เล่นกับความท้าทายในการเลี้ยงกุหลาบ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย วันนี้ป้านับละป้ามีทั้งหมด9ต้น ก็คิดว่าควรจะหยุดก่อนนะ ดูใจกันไปสัก3 เดือนนะอันนี้ป้าก็ คิดไปก่อนว่าสัก3 เดือนแต่บางทีก็ใจอ่อนค่ะเห็นสวนนั้นสวนนี้เนี่ยค่ะป้าพยายามจะชี้ให้ดูว่าลำต้นเขาดำอ่ะ จะรอดไหมเนาะ ค่ะจะเลี้ยงเขาสัก3 เดือนน่ะถ้า เขามีใจที่จะอยู่กับป้านะป้าก็จะซื้อมาเพิ่มหาเพื่อนให้เขาอีกค่ะ แต่ถ้าเขา ไม่เห็นใจคนเลี้ยงอ่ะ ตายไปให้เห็นเห็นป้าก็อาจจะเลิกนะ แต่จริงๆแล้วป้าก็พูดไปอย่างนั้นน่ะไม่มีอะไรสักครั้งหนึ่งอ่ะที่ทำไม่สำเร็จนะคะ ป้าก็พยายามจะทำให้สำเร็จให้จงได้อ่ะ เนี่ยค่ะ เอาละค่ะลงดินได้แล้วนะ ตอนนี้นะคะกล้องของป้าก็หกเขมรเทนเท่ป้าไม่ตัดออกให้เห็นว่าบรรยากาศของการทำงานคนเดียวมันเป็นอย่างไร ขนาดตั้งขากล้องไว้นะคะ ข้อศอกไปโดนนิดเดียวกล้องก็คว่ำ กระเล่เท่ออกมาเลยค่ะป้าก็ตั้งขึ้นมาใหม่ถ่ายต่อค่ะ เกือบแล้วเกือบสำเร็จละอีกนิดนึงนะคะ ทำไปค่ะก็เป็นความเพลิดเพลินในยามเช้านะ นี่ป้ายังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าเลยค่ะมาลุ้นกับ ต้นกุหลาบก่อนนะ อยู่กับธรรมชาติอะชีวิตก็มีความสุข เดี๋ยวตอนท้ายๆป้าจะให้ดูว่า วันนี้ป้าก็ได้รับยาหอมจากดอกกุหลาบค่ะ ดูนะคะ นานหน่อยนานหน่อยถ้า เบื่อก็ป้าอนุญาตให้ไปดูช่องอื่นได้เลยค่ะ แต่ตอนท้ายมีดีนะจะบอกให้นะคะ เกือบแล้วเกือบแล้วป้าก็เอาดินที่ผสมไว้ คราวก่อนป้าว่าทุกอย่างมันละเอียดเกินไปอ่ะเมื่อรดน้ำไปแล้วดินมันแน่น คราวนี้ป้าก็ทำ แต่ละอย่างที่เอามาผสมกันจะเป็นชิ้นใหญ่และก็หนาขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาบมะพร้าวเปลือกไข่ใบก้ามปู แล้วก็ ขี้วัว แกลบดำนะคะ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอ่ะ จะดูว่า ทำให้ดินโปร่งขึ้นบ้างไหมอะนะ เนี่ยค่ะพยายาม ประดิษฐ์ประดอยนะคะ ค่อยๆตักดินใส่ลงไปแล้วก็กดๆเล็กน้อย แต่ ไม่ใส่ดินให้เต็มกระถางหรอกค่ะเพราะเวลารดน้ำอ่ะ น้ำก็จะออกมานอกกระถางนะนี่ไม้ค้ำยันที่มากับต้นตอนที่เขาทำขายนะ เดี๋ยวป้าจะเปลี่ยนใหม่ป้าสั่งทำมาละยาว50เซน เอ้ยไม่ใช่สิเมตร20เซนค่ะ ดูดีเลยล่ะนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เขาใหม่ค่ะ ดูสิ วันนี้ มีอารมณ์อยากจะคุยอะค่ะ ให้เห็นว่าการเลี้ยงกุหลาบเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่เอาจริงเอาจังอ่ะเขาต้องผ่าน ปัญหาอุปสรรคอะไรมามากมายอ่ะนี่เราเลี้ยงแค่ไม่กี่กระถางอ่ะยังมีปัญหาให้พบให้เห็นนะคะ แต่เราไม่ได้ ศึกษามาทางนี้โดยตรงอ่ะเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง มันก็มีอะไรผิดผิดพลาดพลาดเป็นบทเรียนในครั้งต่อไปบ้างอ่ะ นะคะ วันนี้ นี่ค่ะเกือบละเกือบละเกือบสำเร็จละถึงตรงนี้ป้าก็ขอร้องก่อนนะคะว่า ขอให้กดไลค์แชร์ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้า ช่องป้ามีเรื่องเยอะสมกับชื่อช่องอะค่ะ ทั้งทำอาหารทำขนมท่องเที่ยว เรียกว่าสัพเพเหระจริงๆนะคะ ตอนท้ายนี่ป้าจะให้ดูว่า วันนี้กุหลาบก็ให้ความชื่นใจกับป้านะ เนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ป้าแอบถ่ายมาละเขามีดอกตูมๆกำลังแรกแย้มอ่ะ2 ดอก วันนี้เขาก็บานอล่างช่างเลยค่ะ หอมหอม เขาบอกว่าเป็นมอนสุโขทัยนะจะออกดอกเป็นช่อ เป็นไม้เลื้อยแต่ป้าเห็นเขาออกดอกเดียว ออก ที่ละดอกค่ะไม่ได้เป็นช่อเป็นชุดอะ แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ความสดชื่นแต่เช้านะคะ เนี่ยค่ะค่อยๆทำไปนะการทำ ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวก็ทำให้จิตใจเราร่มเย็นร่มรื่นค่ะ มีสมาธินะคะ เนี่ยค่ะ ป้าไม่ใส่ดินให้เต็มกระถางนะคะ เพราะเวลาที่เรารดน้ำอ่ะ น้ำกระชอกออกนอกกระถางอ่ะ ล้นออกนอกกระถางอะค่ะ ก็น่าเสียดายนะ แร่ธาตุจากดินก็ไหลออกหมด ป้าก็เก็บ พื้นที่ปากขอบกระถางไว้สัก 2-3 นิ้วค่ะ ตอนที่ปลูกนี่ก็เสกไปด้วยนะ ให้เขาขึ้น ให้ใจกับเราบ้าง อยู่ด้วยกันอย่างยาวนานนะคะ อย่าทำร้ายจิตใจคนปลูก มาละค่ะ แทนแทนแทน กุหลาบมอนสุโขทัยค่ะ วันนี้เขาให้ป้าชื่นชมนะ อ้าว เจ้าแมลงมาชื่นชมก่อนป้าอีก สวยๆค่ะ หอมจริงๆด้วย แต่เขาเป็นดอกเดียวๆอ่ะ ป้าก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่ไหมเนาะ จากนั้นป้าก็เดินชมอีก8กระถางอ่ะ อันนี้เป็นมอนสุโขทัยที่ยังไม่บานค่ะ ป้าเดินชม กระถางอื่นๆนะ มี ยอดอ่อนแตกแสดงว่าปุ๋ยการผสมดิน น้ำแสงแดด ที่ป้าให้เข้าไปเนี่ยมีความเหมาะสมในระดับหนึ่งค่ะ แต่มีอยู่ต้นหนึ่งอ่ะ เหมือนกับมีเพลี้ยหรืออะไรนะ ต้นเนี้ย ยอดแดงๆเขามีสีดำๆอ่ะ เดี๋ยวป้าต้องลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกุหลาบต้นนี้นะคะ ต้นอื่นที่เพื่อนให้มา เพื่อนขู่ด้วยนะ บอกให้ใครไปก็ทำตายหมด แต่ให้ป้าทุนดีมาเนี่ยหวังว่าจะรอดนะ ป้าเป็นคนว่าง่ายค่ะ ทำรอดจริงๆอ่ะ วันนี้เขาแตก ยอดอ่อนแดงๆอ่ะ เดี๋ยวป้าจะถ่ายรูปไปให้เพื่อนดูนะว่า ถ้าหากว่ารอดอ่ะ มีรางวัลให้ไหมนะคะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ